หน่วยรบพิเศษ ไอ้ หมดสภาพ <laughs> ครับอย่างเบิ่ง งูเขียวครับ งูเขียวไว้หน่อย เอาเลยเอาเลย <laughs> โชว์เลยไปไงโชว์เลยไปไง <laughs> งูเขียวหางใหม่ สีงามเลย <laughs> มีพิษไว้หน่อย บ่มีพิษมา อันตัวน้อยมันเด้อ มา วัยรุ่นครับ <laughs> ยอดเยอะ พ่อจะได้นี่จะพ่อจะได้ <laughs> ใส่กัดงูดิเออ วัยรุ่นนะครับนี่ ให้หันหน้าด้วยพี่ให้ เอ้ย28 ปีครับ <laughs> เออ28 ปีแล้วครับนี่ยังโสดอยู่ <laughs> เก็บหินตอนครับ เก็บหินทิ้งไว้ตรงนั้น ทีมงานครับผม เสียเลยครับ เสียจริงครับ เป็นเต็มไปแล้วครับรถกำลังไปเทครับ พายางเบื้องน้ำครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบางกล้องนะครับ เรียกกันนะครับ น้ำใสดีครับ ฟองน้ำในป่าปามครับ เป็นตะเล่นมาครับ น้ำใสดีดีครับ นี่ก็เป็นป่าปาม ขึ้นหินนะครับรถไปเท ทีมงานครับ กำลังขึ้นหินกัน ฟองน้ำ ใส ไปอีก ได้แล้วครับเดี๋ยวนึง ได้เวลาพักเที่ยงรับประทานอาหาร เสียแล้ว บ่ค่อยปากครับเสีย ได้เป็นเสียเป็นทรงนี่ยิงครับก็สิ ถือยศด้วย ชมวิวข้างถนน ตาต้นครับโอ้10 ล้อครับ รถพ่วงเอ้ยสุดยอดสุดยอด นี่ครบป่ะไม่ให้ อีซู 360เนาะ เกือบเป็นเซตวะ ทีมงานครับผม ตาในหัวป่ะไปยัง หรือตายังเนี่ย งามมากครับผมเบ้ย <laughs> เสียว่าพอใจเลยวะ เอาไปให้โชว์เลยไปให้ หันมาด้วยไปให้หันมาด้วย เอ้ยสุดยอด พระเอกก็ บ่ข้างดังมาได้มันติดโหนกแก้มมาดิ โอ้ดังดังงามเลย ต้นนี้ ในมาเซ็นเซอร์นะครับ ประมาณนี้